ก็ฝากมาประชาสัมพันธ์นะครับท่านผู้ชมครับขณะนี้ ขาดแคลนพยาบาลวิชาชีพออกหน่วยเคลื่อนที่กับรถรับบริจาคหมู่โลหิตหายากรายการเรื่องเล่าเช้านี้ คือเรานำเงินบริจาคของท่านผู้ชมผ่านรายการเรื่องเล่าเช้านี้ตอนที่เราครบ10 ปี ไปจัดทำเป็นรถ บริจาคโลหิตหมู่โลหิตหายากตามความต้องการของสภากาชาดไทย ได้ไปเรียบร้อยนะครับท่านผู้ชมครับขณะนี้ต้องการด่วนผู้ปฏิบัติงาน2 อัตรา
ลักษณะงานที่ปฏิบัติก็คือทำหน้าที่ในการรับบริจาคโลหิตครบวงจรนะคะ ลงทะเบียนตรวจวัดความดัน สัมภาษณ์คัดกรอง ตรวจความเข้มข้นของเลือด หมู่เลือด แล้วก็เจาะเก็บเลือด
รวมถึง
ดูแลให้คำปรึกษาแล้วก็แนะนำเรื่องการบริจาคโลหิต ดูแลสุขภาพของผู้บริจาคโลหิตด้วย
ท่านที่มีเขาเรียกว่าอะไรนะฮะมีลักษณะที่ตรงตามความต้องการนี้ติดต่อไปสมัครสอบถามรายละเอียดได้เลยเนี่ยน้องไบรท์
ใช่ค่ะที่ขึ้นอยู่หน้าจอนะคะ ฝ่ายประชาสัมพันธ์และจัดหาผู้บริจาคโลหิตค่ะ
และจะได้ประจำในรถที่เกิดจากเงินบริจาคของประชาชนผ่านเรื่องเล่าเช้านี้เป็นรถรับบริจาคโลหิตหมู่โลหิตหายากด้วยนะครับช่วงหน้ากลับมาว่ากันต่อเรื่องเล่าเช้านี้จะไปดูความเข้มข้นมากขึ้นแล้วครู่เดียวครับ